สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูเอ๋ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่อง การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเรื่องของพลังงานไฟฟ้า ในเรื่องของการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่น และแหล่งพลังงานที่ใช้ผลิตไฟฟ้าไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้ครูเอกก็จะพานักเรียนไปเรียนเรื่องของการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ประหยัดและก็ปลอดภัยค่ะเด็กๆ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ไปกันเลย เรื่องที่เราจะเรียนภายในวันนี้มีทั้งหมดสามเรื่องนะคะ เรื่องที่หนึ่ง ความสำคัญของพลังงานไฟฟ้า เรื่องที่สอง การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด และเรื่องที่สาม การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยค่ะเด็กๆ เราไปดูเรื่องแรกก่อนนะคะ ประโยชน์ อันตราย และการรู้จักใช้ไฟฟ้า ไฟฟ้าเป็นสิ่งมีค่า เพราะกว่าจะได้มาต้องใช้พลังงานมากมายในการผลิต นอกจากนี้พลังงานบางแหล่งเป็นพลังงานที่มีจำกัด ใช้แล้วหมดไป เช่น ถ่านหิน น้ำมัน ถ้านำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ามากๆ ก็อาจเกิดการขาดแคลนได้ ดังนั้นเราจึงควรใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เพื่อช่วยประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะเด็กๆ อย่าลืมใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะ เรามาดูความสำคัญของพลังงานไฟฟ้า ซึ่งจะแบ่งไปเป็นสี่หัวข้อเรื่องค่ะเด็กๆ มาดูหัวข้อที่หนึ่งค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง ประโยชน์ของไฟฟ้า เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เรามาดูว่าเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานของเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง ครูเอยกมาให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะเด็กๆ หนึ่ง เตารีดค่ะ สอง โทรทัศน์ สาม เครื่องปรับอากาศ สี่ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ ห้า โคมไฟ และ หก โทรศัพท์ค่ะเด็กๆ และยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายนะคะเด็กๆ ที่นักเรียนเจอทุกวันที่บ้านของเราค่ะ ต่อไปไปดูเรื่องต่อไปนะคะเด็กๆ ความสำคัญของพลังงานไฟฟ้า สอง โทษของไฟฟ้า การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุด อาจทำให้ถูกไฟฟ้าดูด และเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ค่ะ เรามาดูภาพนะคะ เห็นไหมคะ ภาพนี้เกิดเพลิงไหม้ค่ะ อาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเอง ภาพนี้เป็นภาพของอะไรคะ อุปกรณ์ทางไฟฟ้าที่มีการชำรุดค่ะ เขาบอกว่าหากอุปกรณ์ไฟฟ้าชำรุดไม่ควรเอามาใช้งานค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ ตามภาพนี้เลย ภาพที่สามค่ะ ภาพไฟฟ้าช็อตก่อให้เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อเกิดไฟฟ้าช็อตอาจจะร้อนเกินไป แล้วก็เกิดเพลิงไหม้ได้ เป็นไฟเป็นเชื้อเพลิง ทำให้ไหม้บ้าน หรือไฟไหม้บ้านของเราได้นะคะเด็กๆ นี่คือโทษของการใช้ไฟฟ้าค่ะ ไปดูต่อเลยค่ะเด็กๆ สาม การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย เอ๊ะ เราจะใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยนะ เรามาดูพร้อมกันค่ะ หนึ่ง ในการเสียบและถอดเต้าเสียบของเครื่องใช้ไฟฟ้า ให้จับที่ตัวของเต้าเสียบ ส่วนที่เป็นฉนวนไฟฟ้าเท่านั้นนะคะเด็กๆ นี่ค่ะนักเรียนดูภาพเลย ถ้าเราจะเสียบปลั๊ก เราจะต้องจับส่วนนี้นะคะเด็กๆ ก็คือส่วนของฉนวนนั่นเองค่ะ หรือเรียกว่าฉนวนไฟฟ้าค่ะ ฉนวนไฟฟ้าหมายถึงบริเวณที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นตัวนำไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นชนวนชอช้างจะเป็นตัวนำไฟฟ้านะคะเด็กๆ ดังนั้นเราจะเสียบปลั๊กเราจะต้องจับบริเวณที่เป็นฉนวนไฟฟ้าค่ะ ถ้าเราไปจับบริเวณนี้เป็นไงคะ เป็นตัวนำไฟฟ้าค่ะ เป็นโลหะค่ะ เป็นเหล็ก ดังนั้นเราไม่ควรจับนะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ดังนั้นเวลาเราเสียบปลั๊กจะต้องจับบริเวณที่เป็นฉนวนไฟฟ้าตรงนี้ค่ะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ สอง ไม่ควรใช้นิ้วมือหรือโลหะต่างๆ แหย่เข้าไปในรูเต้ารับโดยเด็ดขาด เพราะอะไรคะ เพราะอาจถูกไฟฟ้าดูดได้ เห็นไหมคะ นี่เลยกากบาทไว้เลยค่ะ ห้ามทำนะคะเด็กๆ อ่า ห้ามใช้มือไปลองไปเอามือไปแหย่นะคะ ห้ามเอาอะไรไปแหย่เด็ดขาด เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆ อาจถึงชีวิตได้เลยนะคะ อย่าทำเด็ดขาดค่ะ ต่อไปค่ะ ยังมีอีกนะคะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยอะไรอีกนะ ข้อที่สามค่ะ เมื่อร่างกายเปียกน้ำ ไม่ควรเปิดหรือปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเสียบเต้าเสียบ เพราะอาจถูกไฟฟ้าดูดได้ เหมือนในภาพนี้เลย เราอาบน้ำอยู่หรือร่างกายของเราส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือโดยเฉพาะมือของเราเปียกน้ำอยู่ ห้ามไปกดปิดสวิตช์เด็ดขาดนะ เพราะอะไรคะ เพราะอาจจะถูกไฟฟ้าดูดได้นั่นเอง อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้นะคะเด็กๆ ระมัดระวังด้วยนะคะในการใช้ไฟฟ้า ต่อไปสี่ค่ะ ไม่ควรใช้เต้ารับตัวเดียวกับเต้าเสียบหลายๆตัว เพราะจะทำให้เต้ารับได้รับกระแสไฟฟ้ามากจนเกินไป อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ค่ะ เหมือนในภาพนี้เลยค่ะ ใครใครทำอยู่ให้ระมัดระวังและก็ลดการใช้เต้าเสียบเยอะแบบนี้นะคะ ให้ลดลงบ้างนะคะเด็กๆ เพราะว่ามันจะทำให้ไฟฟ้าลัดวงจร แล้วอาจจะเกิดเพลิงไหม้ได้นะคะเด็กๆ ระมัดระวังด้วยนะ ต่อไปค่ะ ห้า ตรวจสอบสายไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้าให้อยู่ในสภาพปกติ ถ้าเกิดการชำรุดควรบอกผู้ใหญ่ให้แก้ไขทันทีอ่าเราต้องตรวจสอบนะคะ แต่เราไม่ใช่ไปตรวจสอบด้วยตัวเอง ถ้าเราพบเห็นนะคะ เราควรไปบอกผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่ให้มีการแก้ไขค่ะ เพราะว่าถ้าไม่แก้ไข มันอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของใครที่มาใกล้ได้นะคะเด็กๆ ระมัดระวังด้วยนะคะ และหก เมื่อไม่ใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้า ควรปิดสวิตช์และถอดปลั๊กออกทุกครั้ง โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้ความร้อนนั่นเองค่ะอ่าถ้าเราไม่ใช้งานแล้วนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลย ถอดปลั๊กออกค่ะ เพื่อนะคะเพื่ออะไรคะ เพื่อลดการเพลิงไหม้อาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจรและที่สำคัญ เป็นยังไงคะ ประหยัดไฟฟ้านั่นเองค่ะ ช่วยกันดูนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เกร็ดวิทย์น่ารู้ภายในวันนี้ครูเอกจะให้นักเรียนดูอะไรนะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดควรติดตั้งสายดิน เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่ว เช่นตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น โดยเฉพาะเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะเด็กๆ จะต้องติดตั้งสายดินค่ะ สายดินคืออะไร สายดินคือสายที่ต่อจากส่วนที่เป็นตัวนำไฟฟ้า เพื่อเป็นเส้นทางให้กระแสไฟฟ้าที่รั่วไหล ย้อนกลับไปยังหม้อแปลงไฟฟ้าได้นั่นเอง เหมือนภาพนี้เลยค่ะสมมติตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นของเราเสียบปลั๊กตลอดเวลาใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ดังนั้นถ้าเกิดไฟรั่วนะคะ ถ้าเราไม่ติดตั้งสายดินไฟกระแสไฟอาจจะทำให้ให้เราโดนไฟดูดได้ค่ะ ถ้าเราติดตั้งสายดินเป็นยังคะ กระแสที่เกิดไฟรั่วก็จะไหลลงไปในดินค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราไม่โดนไฟดูดนั่นเอง เห็นไหมล่ะคะ สำคัญนะคะเด็กๆ อ่า ดังนั้นเราควรระมัดระวังนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ มาดูสไลด์ต่อไปเลย เรื่องอะไร การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดในหัวข้อที่สี่ค่ะ เราจะใช้ไฟฟ้าอย่างไรนะให้ประหยัดหลังจากที่เราได้เรียนรู้การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยไปเรียบร้อยแล้ว เรามาใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดไปพร้อมๆกันค่ะ เรามาดูนะคะ เห็นทีวีไหมคะ นี่เขาเรียกว่าทีวีหรือโทรทัศน์นั่นเองค่ะ เราจะใช้อย่างไรให้ประหยัด ตั้งโทรทัศน์ห่างจากผนังอย่างน้อย สิบ เซนติเมตร เปิดโทรทัศน์เฉพาะเวลาที่ต้องการดู ปิดโทรทัศน์เมื่อไม่ใช้งานแล้วค่ะ การปิดโทรทัศน์จะต้องปิดนะคะ ด้วยการถอดปลั๊กทุกครั้ง ไม่ใช่แค่กดรีโมทปิดนะคะเด็กๆ เป็นการปิดที่ผิดวิธีค่ะ เพราะว่าถ้าเรากดแค่รีโมทปิดนะคะ กระแสไฟฟ้าก็ยังวิ่งผ่านสายไฟอยู่ค่ะ แล้วก็จะทำให้เปลืองไฟนั่นเองนะคะ ดังนั้นเธอจะต้องถอดปลั๊กออกด้วยนะคะเด็กๆ เป็นวิธีที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อไป ที่ทำทำอย่างไรจะให้ประหยัดไฟค่ะ อะไรนะต่อไป เตารีดนั่นเองค่ะ เตารีดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ควรรีดผ้าเนี่ยนะคะ ครั้งละหลายตัว โดยไม่พรมน้ำจนชุ่มจนเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้ประหยัดไฟนั่นเอง แล้วก็เมื่อใช้งานเสร็จก็ควรปิดเตารีดให้เรียบร้อย ถอดปลั๊กด้วยนะคะเด็กๆนะ ซึ่งเตารีดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จัดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ กินไฟมากๆนั่นเองนะคะ กินไฟมากเพราะว่าต้องใช้พลังงานความร้อนในการรีดผ้าให้เรียบใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นเตารีดก็จัดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟมากเลยนะคะเด็กๆ จำไว้นะคะเด็กๆ จะต้องรีดครั้งละหลายๆตัวค่ะ จะได้ประหยัดไฟช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไป เครื่องใช้ไฟฟ้าต่อไปอะไรนะ ตู้เย็นเองค่ะ ตู้เย็นทุกๆบ้านคงมีนะคะ ตู้เย็นก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราจะต้องเลือกซื้อนะที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะคะ หลายๆบ้านคงมีนะ แล้วก็ไม่ตั้งตู้เย็นใกล้ผนังจนเกินไปค่ะ ไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆนะคะ ทำให้เปลืองไฟนั่นเอง แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าต่อไปอะไรนะ เป็นเครื่องปรับอากาศนั่นเองค่ะ หรือกับแอร์ที่บ้านของเรานั่นแหละ โดยเฉพาะประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศที่ร้อนใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นบ้านทุกเกือบทุกบ้านจะต้องมีเครื่องปรับอากาศ ไว้สำหรับปรับอากาศให้ อุณหภูมิให้แอร์ของเราหรือเครื่องปรับอากาศของเราเย็นให้ห้องของเราเย็นขึ้นนะคะ เราจะได้หลับสบายหรือเย็นสบายเมื่อเราอยู่ในบ้านนะคะเด็กๆ ดังนั้นเครื่องปรับอากาศจัดเป็น เครื่อง เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ กินไฟมากๆนะคะ เหมือนกันกับเตารีดเลยนะคะเด็กๆ ดังนั้นนะถ้าเราไม่ร้อนจนเกินไปเราก็ไม่ควรเปิดนะคะเด็กๆ เพราะว่าถ้าเปิดบ่อยๆก็กินไฟมากแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายในการอะไรคะจ่ายค่าไฟฟ้าเยอะเหมือนกันนะคะเด็กๆ อ่า เขาบอกว่าเราจะช่วยประหยัดนะ เมื่อเราเปิดเครื่องปรับอากาศเนี่ยจะประหยัดยังไงนะ ก็ช่วยได้นะคะ ก็คือปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับขนาดห้อง อ่า ยี่สิบห้า องศาประมาณนี้นะคะ หรือปิดเครื่องปรับอากาศทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งานนั่นเองนะคะ เมื่อไม่ใช้งานนั่นเอง อ่า นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะดูคลิปวิดีโอนะ อ่า แล้วก็เก็บคลิปชี้แจงภาระงานนะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูเอกก็นะจะให้นักเรียนดู คลิปวิดีโอ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคลิปวิดีโอที่เป็นวิธีง่ายๆที่ช่วยประหยัดไฟภายในบ้านนะคะให้นักเรียนเรียนรู้พร้อมกัน นักเรียนจะได้เอาไปใช้ได้ถูกต้องนั่นเองนะคะเด็กๆเมื่อนักเรียนพร้อมแล้วไปดูคลิปวิดีโออีกอย่างหนึ่งที่ครูเอ๋ให้นักเรียนดูนะคะไปกันเลยค่ะ
วิธีง่ายๆประหยัดพลังงานภายในบ้าน เราทุกคนช่วยกันประหยัดพลังงานได้ง่ายๆ เริ่มต้นจากที่บ้านเราเอง ลงมือกันเลยครับ
ทุกครั้งที่ดูโทรทัศน์เสร็จแล้ว อย่าปิดแค่รีโมทอย่างเดียวนะครับ ต้องปิดสวิตช์ที่เครื่อง และถอดปลั๊กด้วยทุกครั้ง จะได้ไม่สิ้นเปลืองกระแสไฟฟ้าโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์
แช่ของในตู้เย็นให้พอดี ไม่แช่ปริมาณมากเกินไป ไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้เป็นเวลานานๆ ควรตั้งตู้เย็นให้ห่างจากผนัง ให้อากาศถ่ายเท และเลือกใช้รุ่นที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะจ๊ะ
เปิดไฟเฉพาะจุดที่จำเป็นต้องใช้งาน ปิดหลอดที่ไม่ได้ใช้ ไม่เปิดทิ้งไว้ทั้งบ้าน ช่วยกันประหยัดพลังงานได้อีกทางหนึ่ง แล้วถ้าใช้หลอดประหยัดไฟแทนหลอดไส้ ก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้น อายุการใช้งานก็นานขึ้น ถ้าอากาศไม่ร้อนจนเกินไป ใช้พัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ ก็เย็นสบายประหยัดพลังงานมากกว่า แล้วถ้าไม่เปิดความแรงลมสูงสุด ก็จะช่วยประหยัดพลังงานได้อีกนะครับ
รวบรวมเสื้อผ้าให้เต็มตะกร้า แล้วค่อยซักทีเดียว ไม่ต้องซักบ่อยๆทีละน้อย ซักเสร็จนำไปผึ่งแดดให้แห้ง ไม่ต้องอบแห้ง สิ้นเปลืองพลังงาน
รีดเสื้อผ้าทีละมากๆ แล้วลองถอดปลั๊กเตารีดก่อนรีดเสร็จประมาณ สามถึงห้า นาที ยังจะมีความร้อนให้รีดต่อได้ ช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น
เลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า ปิดรีโมท และปิดสวิตช์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ หมั่นถอดแผ่นกรองอากาศมาล้างทำความสะอาดเป็นประจำทุกสองเดือน เท่านี้ก็ช่วยให้บ้านประหยัดพลังงานได้ง่ายๆ
เติมน้ำร้อนให้พอดีเวลาต้ม ไม่ใส่น้ำมากเกินไป เพราะจะทำให้หม้อต้มทำงานหนักโดยไม่จำเป็น ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุ เมื่อต้มเสร็จต้องถอดปลั๊กด้วยทุกครั้งนะครับ
เลือกใช้ขนาดหม้อหุงข้าวให้พอดีกับจำนวนคนในบ้าน และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อหุงข้าวสุกแล้วนะจ๊ะ
แค่ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราก็สามารถประหยัดพลังงานในบ้านได้แล้วครับ ยิ่งเราประหยัดพลังงานได้มากเท่าไหร่ ไม่เพียงแต่ช่วยให้บ้านเราประหยัดเท่านั้น แต่ยังเป็นการช่วยชาติประหยัดได้อีกด้วย มาช่วยกันลงมือประหยัดพลังงานกันเยอะๆนะครับ
หลังจากที่นักเรียนนะคะ ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอย่างไรให้ประหยัดเพื่อช่วยคุณพ่อคุณแม่และใช้อย่างไรให้ปลอดภัยสำหรับตัวเราเองแล้วนะคะ วันนี้ครูเอกก็จะมีภาระงานให้นักเรียนค่ะภาระงานภายในวันนี้ครูเอกให้นักเรียนดู คลิปออนไลน์สื่อออนไลน์นะคะแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดกิจกรรมที่ หกจุดห้า ในหน้า หนึ่ง ร้อยสี่สิบเก้า จนถึงหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ค่ะ เยอะหน่อยนะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมค่ะ กิจกรรมนี้นะคะมาเริ่มเลย มาดูค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิจกรรมที่ หกจุดห้า การใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย ข้างบนเป็นคำถามสำคัญนะคะ คำถามสำคัญมีอยู่ว่า นักเรียนจะช่วยกันประหยัดไฟฟ้าได้อย่างไร เอ๊ะ เราจะประหยัดไฟฟ้าได้อย่างไรนะ เราไปดูหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กันเลยค่ะ ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคะ คำถามก่อนทำกิจกรรมค่ะ ข้อหนึ่ง คำถามสำคัญในการทำกิจกรรมคืออะไร เราคงจำได้นะคะ คำตอบจะอยู่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นั่นเอง เมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ นักเรียนจะช่วยกันประหยัดไฟฟ้าได้อย่างไร เขียนไปเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สอง นักเรียนคิดว่า เพราะเหตุใดเราจึงต้องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เพราะอะไรนะ ต้องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด เพราะอะไรคะ ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว เอ๊ย ยังมีอย่างอื่นอีกไหมนะ อ๋อ อาจจะลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าก็ได้ค่ะเด็กๆ หรือมีนอกเหนือจากนั้นที่นักเรียนคิดได้ นักเรียนก็ตอบไปเลยนะคะเด็กๆ เขียนด้วยตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดสวยงาม กลัวเขียนไม่พอ เขียนบนเส้นได้เลยค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สาม นักเรียนคิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุด เอ๊ะ ในคลิป ในคลิปที่ผ่านมาครูเอ๋บอกนักเรียนไปแล้วนะ อ่า มีอะไรบ้างเอ่ย อ่า เครื่องทำน้ำอุ่น เตารีด เครื่องปรับอากาศ หรือแอร์นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ตอบไปเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปมาดูหน้าถัดไปค่ะ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นการบันทึกผลการทำกิจกรรม วิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ เขามีภาพนักเรียนทั้งหมด สาม ภาพ ภาพที่หนึ่ง ภาพหลอดไฟฟ้า ภาพที่สอง ภาพโทรทัศน์หรือทีวีนั่นเอง ส่วนภาพที่สาม ภาพกระติกน้ำร้อนนะคะ หรือการต้มน้ำร้อนนั่นแหละค่ะ อ่า ดังนั้นเรามาดูภาพแรกค่ะ หลอดไฟฟ้าหลอดแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยนะคะ เขาบอก เราจะมีวิธีประหยัดยังไง อ่า เขาให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายหรือติ๊กเครื่องหมายถูกไปนะคะ ในช้อยที่เขาให้เลือกสองข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนติ๊กถูกตรงไหนถูกต้องให้ติ๊กตรงนั้นนะคะ นักเรียนดูค่ะ อ่า อันแรกนะคะ ปิดสวิตช์หลอดไฟฟ้าทุกหลอดเมื่อเลิกใช้งาน หรืออันที่สอง ทำความสะอาดหลอดไฟฟ้าทุกวัน อันไหนที่จะช่วยให้ประหยัดและปลอดภัยคะ อ่า ไหนที่มันใช่ติ๊กถูกไปนะคะครูเอ๋ไม่บอกนะ เพราะง่ายมากเลย ข้อที่สอง โทรทัศน์ เปิดโทรทัศน์ตลอดทั้งวัน หรือปิดโทรทัศน์และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อไม่มีคนดู อ่า ติ๊กถูกตรงเองนะคะ ตรงไหนที่จะประหยัดและปลอดภัยสำหรับการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เราดูคลิปวิดีโอมาแล้ว ต่อไปข้อสาม ทำความสะอาดของกระติกน้ำร้อนขณะเสียบปลั๊ก หรือเติมน้ำในกระติกน้ำร้อน ไม่ปล่อยให้น้ำในกระติกน้ำร้อนแห้ง อันไหนที่มันจะประหยัดและปลอดภัยให้เราติ๊กลงไปค่ะมีแค่สามข้อแค่นั้นเอง ง่ายนิดเดียวเองค่ะ ต่อไปเราไปดูคำ หน้าต่อไปนะคะเด็กๆ หน้าต่อไปก็คือหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดค่ะ ในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนักเรียนดูนะคะเป็นการตอบคำถามหลังทำกิจกรรมเราตรงนี้นะคะในช่องตรงนี้เราจะไปเอาคำตอบในหน้าที่ผ่านมาก็คือหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบมาตอบนะคะห้ามเอาที่อื่นมาตอบนะคะเด็กๆเพราะว่าอะไรคะเด็กๆเพราะมันเป็นกิจกรรมเดียวกันค่ะดังนั้นจะต้องเอาคำตอบในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบมาตอบในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะเด็กๆเรามาดูเลยค่ะตรงนี้ข้างบนเขาเขียนว่า ข้อหนึ่งนะคะคำคำถามนักเรียนมีวิธีการใดบ้างที่จะใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย เราตอบไปแล้วในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอามาตอบค่ะวิธีใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยอ่ะหลอดไฟฟ้าโทรทัศน์กระติกน้ำร้อนตามในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเลยมีสามนะคะมีสาม เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะมีสามอย่างนะคะเอาอย่างแรกเลยหลอดไฟฟ้าอ่านักเรียนติ๊กถูกตรงข้อไหนเมื่อสักครู่ในหน้าที่ผ่านมานะคะในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนักเรียนหลอดไฟฟ้านักเรียนถูกติ๊กข้อไหนนักเรียนก็เอาตรงนั้นแหละค่ะมาตอบค่ะเช่นข้อที่หนึ่งในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหลอดไฟฟ้าเราจะต้องทำยังไงจะได้ไฟฟ้าอ่าจะทำให้ไฟฟ้าประหยัดและปลอดภัยก็คือปิดสวิตช์หลอดไฟฟ้าทุกหลอดเมื่อเลิกใช้งานใช่ไหมคะเราก็เอามาตอบเลยค่ะนะคะตอบไปเลยส่วนข้อที่สองโทรทัศน์ล่ะคะก็คือเราติ๊กตรงไหนคะเอามาตอบนะคะในข้อที่สองต่อไปข้อที่สามกระติกน้ำร้อนเราติ๊กตรงไหนคะเอามาตอบเลยค่ะยกมาตอบเลยค่ะที่เราติ๊กถูกเมื่อกี้ในหน้าที่ผ่านมาก็คือหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะคะเด็กๆเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขียนตัวบรรจงนะคะสวยงามนะ ต่อไปหนึ่งร้อยห้าสิบสองค่ะในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะหน้าสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะมาตอบข้อที่สองกันถ้าต้องการอ่านหนังสือในห้องควรเลือกใช้หลอดไฟฟ้าแบบใดจึงจะช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้านะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่านะคะการที่เราจะ ใช้ หลอดไฟในการ ดูหนังสือนะคะเราก็ใช้โคมไฟใช่ไหมแต่หลอดไฟอะไรที่จะช่วยให้เราประหยัดไฟฟ้านะนักเรียนเคยได้ยินไหมคะก็คือใช้หลอดตะเกียบนั่นเองอ่าเราอาจจะเขียนลงไปค่ะใช้หลอดไฟฟ้าแบบตะเกียบนั่นเองค่ะส่วนข้อที่สามสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรนะคะการสรุปตรงไหนคะ ครูเอสรุปให้สั้นๆสั้นๆเลยก็ได้ว่านะคะวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยทำได้หลายวิธีนะทำได้หลายวิธีนะคะ ซึ่งการเลือกใช้อุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมาตรฐานนะคะคุณภาพดีก็จะทำให้เรา มีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนอยากจะตอบเหมือนกับครูเอหรือนักเรียนจะตอบตามที่นักเรียนคิด ในการสรุปเรื่องนี้ก็ตอบไปเลยนะคะเด็กๆหรือเอาตรงนี้ไปตอบก็ได้ค่ะเอาไปสรุปนะคะเอาไปสรุปก็ได้นะคะในข้อที่สามนะคะเด็กๆส่วนข้อที่สี่ เสนอแนวทางวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยมาหนึ่งวิธีให้นักเรียนเสนอว่าเราจะทำยังไงนะคะเราเสนอแนวทางของเราเองสักหนึ่งวิธีสักหนึ่งข้อว่าเราจะใช้ไฟฟ้าอย่างอย่างไรให้ประหยัดและก็ปลอดภัยนะคะเอาสักหนึ่งอย่างนะคะมันเป็นความคิดของเราเองถ้าเป็นครูเอกก็ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเลิกใช้งานแบบนี้ใช่ไหมคะแต่นักเรียนจะคิดแบบไหนนักเรียนก็ทำลงไปเลยนะคะที่จะทำให้ประหยัดและก็ปลอดภัยสำหรับตัวเราเองนะคะในข้อที่สี่นี้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะก็คือตั้งแต่การทำตั้งแต่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คือสีหน้านี้จะต้องส่งเข้าไปในอัลบั้มวิทยาศาสตร์นะคะเด็กๆเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเอ๊ะแต่อย่าลืมนะคะเธอจะต้องทำอะไรเธอจะต้องเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่หรือเลขที่ให้ชัดเจนนะคะในบริเวณพื้นที่ว่างๆนะคะที่ครูเอเห็นชัดเจนเพราะว่าครูเอไม่รู้ว่าของใครถ้าเธอไม่เขียนมาแล้วก็ให้คะแนนไม่ได้ด้วยนะคะเด็กๆดังนั้นเธอจะต้องเขียนให้ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ถ่ายรูปมาเวลาทำงานถ่ายรูปสวยๆเข้าไปอัลบั้มด้วยนะคะเอออันนี้ขอฝากนิดนึงนะคะถ่ายให้ชัดเจนทั้งสี่หน้านะคะไม่ใช่ถ่ายหน้าเดียวถ่ายทั้งทั้งสี่หน้าเลยเข้าไปในอัลบั้มวิทยาศาสตร์นะคะ ทำเป็นบล็อกก็ได้ค่ะเป็นสีหน้าทำเป็นบล็อกแต่ให้ครูเออ่านออกนะนะคะโอเคนะคะเด็กๆเมื่อทำเสร็จแล้วก็ส่งเข้าไปในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็จบแล้วค่ะเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆวันต่อไปในคลิปต่อไปหรือว่าถ้าเราเปิดเรียนหรือหรือเราได้เรียนนะคะถ้าโควิดหายดีนะคะหรือดีขึ้นเราไปเรียนเราจะได้เจอกันค่ะเด็กๆวันนี้ครูเอกก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ครับ